ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ วันนี้นะคะจะมาทำคลิป Random Reading นะคะ ก็เหมือนเช่นเคยค่ะ หัวข้อเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะไพ่อยากจะบอกอะไร การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะสำหรับคนที่อยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ อาจารย์เป็นช่องของอันดับหนึ่งในเรื่องของรักสามเศร้ากับแฟนเก่านะคะ ใครที่มีปัญหาเอ่อเรื่องรักสามเศร้ากับแฟนเก่านะ ก็แอดไลน์มาจริงๆก็ดูได้ทุกเรื่องเลยนะคะ แต่ว่าหลายคนสงสัยว่าทำไมช่องเรามีแต่เรื่องนี้นะคะ เพราะว่าอาจารย์เป็นอันดับหนึ่งเรื่องนี้นะ ใครที่เอ่อแอดไลน์จองคิวมาที่ไลน์แอดบาบี้ชิสาอันนี้นะคะ จะมีทั้งโปรแบบโทรคุยนะคะ เอาที่ทุกคนสะดวกอะทุกคนอยากดูแบบไหนนะคะ โทรคุยพิมพ์ถามอัดคลิป เอาที่สะดวกเลยนะคะ มีรีวิวตรงนี้เลยนะ ถ้าใครรีบหน่อยก็เป็นคิวด่วนได้นะคะ ก็จะดึกๆหน่อยนะ โอเค ตามนี้นะคะ ส่วนเครื่องรางนะ ถ้าใครสนใจนะคะ ตอนนี้ แนะนำนะคะให้รีบๆทักมา เพราะนี่คือเดือนมิถุนาใกล้วันเกิดอาจารย์แล้วนะคะ ใกล้วันเกิดอาจารย์แล้วตอนนี้นะคะ ตอนนี้ขอจัดโปรถึงวันที่ก่อนวันที่สิบสี่นะคะ ก็จะได้โปรสองแถมหนึ่งไปเลยนะคะ เป็นโปรวันเกิดก่อนวันที่สิบสี่มิถุนายน แล้วก็เอ่อราคาก็ยังไม่ได้อัพนะคะ รีบๆทักมาเลยนะ ถ้าใครทักมาทันก็จะได้ราคาเดิม ไม่ว่าจะเป็นการดูดวงหรือว่าเครื่องรางนะคะ รีบๆทักมาก่อนวันที่สิบสี่นี้นะคะ เพราะว่าของแถมเริ่มจะหมดแล้ว ซื้อสองแถมหนึ่งกับราคาที่ไม่อัพนะคะ ทักมาก่อนวันที่สิบสี่นี้เลยนะคะ มีน้ำมันเสน่ห์ มีลิปสีผึ้ง มีน้าหน้าทองนะคะ แล้วก็เพนดูลัมนะ ใครที่รู้คุณสมบัติแล้วสคริปต์ข้ามผ่านได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่รู้นะคะ ก็ฟังกันได้นะเอ่อสิ่งที่ขายดีที่สุดนะคะ คือน้ำมันเสน่ห์ช่วยในการ manifestation ดึงดูดแฟนเก่ากลับมานะคะ อยากได้แฟนเก่ากลับมา อยากให้เขารักเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้นะ อย่างเช่น อย่างตัวหรือแม้กระทั่งแบบว่าดึงดูดคู่ก็ได้นะคะ อืม อย่างล่าสุดพี่ก็ดึงดูดคู่มานะคะ ดึงดูดได้หมดเลย การเงิน การงาน ความรัก แต่ส่วนมากคนจะชอบเอาไปใช้กับแฟนเก่านะคะ แนะนำให้ใช้คู่กับสีผึ้งอย่างที่บอกทุกคลิปเลยนะคะ เพราะสีผึ้งช่วยในเรื่องของวาจาศักดิ์สิทธิ์ เวลาเราขอพร อธิษฐานหรือ manifestation เนี่ย จะสามารถที่จะดึงดูดเอ่อได้มากขึ้น วาจาเราจะศักดิ์สิทธิ์ พูดสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นจริง เราสามารถที่จะโน้มน้าวใจแฟนเราก็ได้นะคะ หรือใครที่มีแฟนอยู่แล้วอ่ะ สามารถใช้น้ำมันเสน่ห์เนี่ย manifest ให้เขาอะรักเราก็ได้นะคะ สีผึ้งจะช่วยในเรื่องของแบบว่าเสน่ห์เรื่องของคำพูดนะคะ แต่ถ้าเสน่ห์เรื่องของหน้าตาความออร่านะคะ ความแบบดึงดูดทางเพศ หรือดึงดูดในทุกๆเรื่องนะคะ แนะนำให้เป็นแป้งนาหน้าทองเลย จะมีทั้งหมดสามเบอร์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วแต่สภาพผิวเลย สามารถใช้เป็นแบบว่าใช้คำว่าอะไรอะ ผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ดึงดูด มีเสน่ห์ มีเมตตามหานิยม ใครเห็นใครรัก ใครเอ็นดู ใครชอบ มีชื่อเสียงโด่งดัง การประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าทางการเงิน หรือว่าคู่ค้าทางความรัก เอ้ย ไม่ใช่คู่ค้า คู่แข่งทางความรัก ก็สามารถเป็น number one เป็นอันดับหนึ่งได้นะคะ ต่อมา pendulum นะคะ pendulum จะช่วยในเรื่องของเป็นหินนะคะ หินที่ช่วยในเรื่องความรัก การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ แล้วแต่สีที่เราอยากจะได้นะคะ สามารถดิ่งซ้ายขวาหน้าหลังในการดูดวงได้เช่นกันนะคะ มาดูกันนะคะทุกคนมาเริ่มกันเลย มาดูซิว่าวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ Temperance Justice ไพ่ความเจ้าชู้ Temperance การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะ เอ่อ บาร์บี้ว่า โอเค มันมีคนคนหนึ่งอะ คือ อาจจะเป็นคนที่แบบเคยจบกับคุณไปแล้วก็ได้นะคะ แต่คือเขาอะจะชอบแบบเหมือนแบบเข้ามาในชีวิตเรา แต่ว่า ก็ไม่ยอมแบบชัดเจนสักทีนะ ว่าจะแบบ อยู่ในสถานะอะไร แต่ว่าเขาก็จะชอบเข้ามาแบบ เข้ามาพูดคุยบ้าง เข้ามาทำความรู้จักอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่าเหมือนเขาไม่ไม่ไม่ชัดเจนมากกว่านะคะ ไม่ไม่ยอมชัดเจนกับเราว่า เราแบบจะยังไงต่อกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บาร์บี้มีความรู้สึกว่า ตัวคนคนนี้เขา เขาก็มีอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วด้วยนะคะ คือเหมือนแบบสถานะระหว่างเรากับและเขาอะมันมักจะเป็นสถานะที่ ไม่ใช่แฟนนะคะ เป็นสถานะที่ กึ่งกึ่งมากกว่าเพื่อน แต่ไม่ใช่แฟน ก็ไม่ใช่แฟนนั่นแหละ แล้วก็ ไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่เขาก็ไม่เคยแบบปล่อยเราไปอ่ะ เขาก็เหมือนแบบว่ายังคุยกับเรา ยังพูดคุยอะไรนั่นนี่นู่นอยู่เสมออะค่ะ เคย เคยทำให้เราเจ็บอยู่ด้วย แต่ เราก็ไม่ได้ว่าแบบจะ สามารถที่จะแบบตัดเขาออกจากชีวิตได้ขนาดนั้นอะ อืม ถึงแม้ว่าเขาจะทำให้เราแบบเจ็บมากก็ตาม แต่เราก็ยังรู้สึกแบบ ยังรักเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบทุกครั้งที่ไม่ว่าจะพยายามแบบ move on หรือว่า อะไรก็ตามแต่มันก็ไม่สามารถที่จะ move on ได้เหมือนกัน เพราะว่าแบบ เขาก็ดูแบบ ทุกครั้งที่ที่ที่เราห่างกันออกไปหรือว่าทุกครั้งที่เราไม่คุยกันอะไรก็ตามแต่ เขาก็จะทำตัวแบบว่า เหมือนเอาเท้ามาเกี่ยเราอะแบบมาเกี่ยวเราไว้อะไรเงี้ยทำให้เราเหมือนแบบ ไม่สามารถที่จะออกจากจากความสัมพันธ์นี้ได้ แต่บี้ค่อนข้างมั่นใจนะว่าตัวคุณค่อนข้างแบบ ค่อนข้างรักเขามากอะอืม ถึงแม้ว่าแบบ คือแทบจะเป็นคนที่รักมากๆที่สุดเลยด้วยซ้ำถ้า ถ้าไม่ติดเรื่องของการที่แบบเขามีเจ้าของแล้ว หรือเขาทำให้เราเสียใจอย่างเงี้ย จริงๆแล้วตัวเราเองก็อยากที่จะคบกับคนคนนี้ไปตลอดเหมือนกันนะ เออ ถ้าไม่แบบ ไม่ติด ตรงเนี้ย อืม ถ้าเขาแบบชัดเจนกับเราสักนิดนึงอะไรเงี้ย คือการที่เราแบบแสดงออกว่า เราไม่ได้รักเขาแล้ว หรือว่าเราแสดงออกว่าเออเราเราไม่ได้สนใจคุณขนาดนั้นอะ จริงๆแล้วภายในใจอะคุณรักเขามากเลยนะ แต่ว่าคุณรู้อยู่แล้วแหละ คุณกลัวเจ็บไง คุณกลัวว่าเขาจะมาแบบ เล่นความกับความรู้สึกของเราอีกอะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้คุณต้องเสียใจอะไรเงี้ย คุณไม่อยากจะให้มันเป็นแบบนั้น คุณต้องการที่จะแบบว่า ความชัดเจนอะอืม แต่คุณก็รู้ว่าคนคนนี้แบบไม่สามารถที่จะให้ในสิ่งที่ที่คุณต้องการได้ ก็เลยแบบ ไม่รู้จะทำยังไง จะตัดก็ตัดไม่ได้ จะไปต่อก็ไปต่อไม่ได้ แล้วไอ้สถานะที่ เป็น with benefit เป็นเพื่อนมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนสถานะอะไรแบบนั้นอะ คุณก็ไม่ได้ต้องการมันด้วย อืม ก็รู้สึกว่าเรามีค่ามากพอที่จะแบบเป็นตัวจริงของใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่ามันจะมีคนเข้ามาหาคุณนะ เข้ามาแบบหยิบยื่น หยิบยื่นความรักให้ เข้ามาแบบดีด้วยหรืออะไรก็ตามแต่ แต่คุณรู้สึกว่ามันก็ยังแบบไม่ได้ตอบโจทย์ หรือว่าไม่ได้แบบถูกใจเท่าคนคนนี้อะไรเงี้ย คนคนนี้คือคนที่แบบเรารักอะ อืม คนที่เขาแบบ ที่เขาทำให้เรารู้สึกรักจริงๆแล้วก็ตอบโจทย์เราเพียงแต่ว่าเราที่เราไปต่อไม่ได้มันเป็นเพราะว่าสาเหตุคือเขาไม่ไม่จริงจังกับเราแล้วไม่ชัดเจนกับเราอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเขาจริงจังนะบอกเลยว่าเราก็พร้อมที่จะชัดเจนเพราะว่า คือเราชอบคนไทยเนี้ยเราชอบคนแบบนี้อย่างเงี้ยอืม แต่สิ่งที่เราแบบว่าไม่ได้แสดงออกอะไรมากอะเพราะว่าเราไม่อยากไม่อยากแบบให้เขา รู้ว่าเรารักเขามากแล้วก็เขาจะทำให้เราเสียใจอะไรแบบประมาณนี้นะคะ ก็เป็นไปได้สูงอะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนคุยเก่าอะไรอย่างเงี้ยแบบก็คือคุยกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืมอาจจะเคยลดถอยสถานะกันคือมันอาจจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่แบบว่าคุยคุยกิ๊กกิ๊กกันอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแบบเขาก็ไม่ยอมชัดเจนแบบเขาก็ไม่ยอมเลิกกับแฟนเขาหรืออะไรอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้เหมือนแบบ ในท้ายที่สุดแล้วอะเราจำเป็นที่จะต้องจบความสัมพันธ์นี้มา ไพ่ The Empress นะคะ The Empress มันคือการ อืมใช่บี้ว่าคนคนคนนี้เขามีเจ้าของแล้วแหละ อืม The Empress มันคือไพ่ของแบบ คนมีแฟนแล้วอะอืม คือเหมือนแบบ อยู่ต่อไปอะมันก็เหมือนกับทำให้ตัวเองเจ็บเหมือนเราเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบเพราะว่าคนที่เสียใจที่สุดอะคือเราเพราะเขาก็ไม่ได้แบบโสดไงอืม นะคะ เอ่อ The Star The Star คือความคาดหวัง ใช่ อยู่ต่อไปมันก็เหมือนแบบเหมือนให้ความหวังตัวเองเหมือนหลอกตัวเองไปวันๆเพราะว่า คือสถานะความสัมพันธ์หรือสิ่งที่เขาแสดงออกชัดเจนอ่ะมันไม่ได้มีเราอยู่ตรงนั้นเราเองก็รู้สึกว่า อืมในเมื่อมัน มันไม่ใช่หรือมันเป็นไปไม่ได้งั้นก็ควรที่จะจบกันดีกว่าอะไรเงี้ย The Sun คือ The Sun คือ การเริ่มต้นใหม่เนาะ คือคือเหมือนเราเจ็บกับ กับคนคนนี้มาเยอะแล้วจนวันนี้เรารู้สึกว่า งั้นเราเป็นเพื่อนกันเถอะเพราะว่า เราเราไม่ชอบตัวเองเลยในสถานะ ที่ไม่ชัดเจนอยู่แบบเนี้ย จะมีความสุขมันก็ มีความสุขได้ไม่สุดอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกว่าเราไม่ไม่โอเคกับ กับตัวเองตรงนี้มากๆนะคะอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกนะ มาดูความรู้สึกของเขากันบ้างนะคะ ดูเหมือนแบบเขาจะจะให้คุณอะ เหมือนแบบเขาจะดึงคุณเอาไว้อยู่ในอยู่ในความสัมพันธ์ของคนสองคนสามคนนะ คือเหมือนแบบเขาอยากมีทั้งสองคนเลยอะมีอยากมีคุณด้วยแล้วก็อยากมีอีกคนนึงด้วยอะไรเงี้ย พยายามแบบ เหมือนเขาก็ไม่ให้คุณไปด้วยนะแบบไม่ยอมไม่ยอมให้คุณไปไหนอย่างเงี้ยพยายาม balance เหมือนแบบพยายาม balance คุณเอาไว้ในชีวิตอะไม่ไม่ยอมให้คุณแบบไปไหนจากเขาอะไรเงี้ย อืม เหมือนแบบว่าพอเราจะไปมีใครหรือพอเราทำตัว โสดเราจะไปมีแบบอิสระของเราบ้างหรืออะไรก็ตามแต่ เหมือนเขาก็แบบไม่อยากให้เรามีอะ แล้วก็ คอยแบบระแวงเรานะเออแบบหึงหวงเราบ้างระแวงเราบ้างอย่างเงี้ย แต่คือถามว่าแล้วตัวเราล่ะเราสามารถที่จะแบบระแวงเขาได้แบบนั้นไหมเราสามารถที่จะแบบ รักเขาได้แบบนั้นจริงๆไหมอะในเมื่อแบบ คือเขาระแวงเราได้ทุกอย่างเขาเขาทำกับเราเหมือนแบบเหมือนกับเราเป็นแฟนอะ แต่แบบความเป็นจริงแล้วอะคือเราเป็นอะไรกับเขาอะถูกปะแล้วทีนี้ บาร์บี้มีความรู้สึกว่า The Devil เข้ามานะคะ The Devil มันคือแบบ ความรักหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันแบบ ไม่ชัดเจนอะอืม คือทุกครั้งอะที่เราบอกให้เขาเลือกอะเขาก็เลือกไม่ได้เขาก็เหมือนแบบปล่อยให้เรารอเขาก็บอกว่าเออรอเราหน่อยอย่างเงี้ยแต่มันไม่เคยมีกำหนดเด็ดขาดเลยว่า เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเลิกกับแฟนเขา หรือว่าแบบก็มีข้ออ้างว่าเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วแบบ มันไม่มีความสุขกับแฟนเลยนะเหมือนตัวเขาอะนะอ้างว่าแบบ อยู่กับแฟนไม่มีความสุขนั่นนี่นู่นแต่สุดท้ายแล้วอะเขาก็เลือกคนของเขาอยู่ดี กี่ครั้งที่แบบให้อภัย กี่ครั้งที่แบบว่ากลับมาเริ่มต้นกันใหม่อะ แล้วเหมือนคนคนเนี้ยเขาค่อนข้างรู้จุดบอดของเราด้วยหมายถึงว่าเขารู้ว่าเขาจะต้อง action ยังไงเขาจะต้องแสดงออกยังไง ให้เราแบบ รู้สึกแบบ เก็ตป่ะ แบบรู้สึกแบบใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ย อืม เขา เขามีวิธีการของเขาที่จะทำให้เราแบบรู้สึกใจอ่อนขึ้นมาอะไรเงี้ย เขา เขาสามารถทำให้เราแบบใจละลายได้ หรือว่าแบบ เหมือนมันไม่กล้าทิ้งเขาไปสักทีอ่ะ อืม เหมือนเขารู้ว่า เขาทำแบบนี้นะ เราก็พร้อมที่จะให้อภัยเขาอะไรเงี้ย ทุกครั้งเลย แต่พอเราแบบ เหมือนทุกครั้งที่ให้อภัยไปอ่ะ มันก็ไม่ได้มีอะไรดีเกิดขึ้นมา เพราะว่า เขา เขามีคนอีกคนนึง เขามีเราอยู่ในขณะเดียวกัน แต่กับตัวเราอ่ะ เรามีเขาแค่คนเดียว แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอ่ะเสียเปรียบ เพราะเราไม่ได้เป็นตัวจริงไง อืม หรืออาจจะแบบ เอ่อ พลังงานเนี้ยมันอาจจะตรงกับคนที่แบบ เหมือนแบบมีแฟนเก่าอ่ะ อันนี้อาจจะคนคนนี้อาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณอ่ะ ที่เขาอาจจะกลับมาแบบให้ความหวังเราอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวเขาอ่ะ คือเหมือนแบบมีแฟนใหม่ไปแล้ว เริ่มต้นใหม่ไปแล้วอย่างเงี้ย ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ คือเหมือนแบบ ทำทุกอย่างเหมือนแฟนกันปกติ แต่แบบเราเป็นแค่แฟนเก่าอย่างเงี้ย อืม แล้วมันเลยทำให้เราแบบรู้สึกมีความหวังอะ แต่เขาก็ไม่ได้แบบไปเลิกกับแฟนใหม่อะไรเงี้ย อืม ประมาณเนี้ยก็เป็นได้นะคะ มาดูผลสรุปไพ่สรุปกันบ้าง เหมือนเขาแบบอยากมีเราอยู่ในชีวิต แล้วก็ยังอยากที่จะคบกับคนคนนั้นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ไม่แบบไม่อยากให้เราอะหายไปไหนอย่างเงี้ย อยาก balance เราเอาไว้ในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่ผิดหวังเสียใจ ก็ไม่รู้สึกว่าถ้าเราให้โอกาสเขาในการกลับมาเริ่มต้นใหม่อะ มันก็จะเป็นเหมือนเดิมอะ ความไม่ชัดเจนมันก็จะยังอยู่อะนะคะ อืม ก็มันหลายๆคนน่ะมาปรึกษาบี้อย่างเงี้ย ในเคสกรณีของแฟนเก่าเยอะมากนะคะ แบบว่า ถ้าเรารอต่อไปมันจะเป็นยังไง เพราะทุกวันเนี้ยเราทำตัวกันเหมือนแฟนเหมือนแต่ก่อนเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้คือเขามีแฟนใหม่ไปแล้วอ่ะ เขาให้ความหวังเราหรือเปล่า เพราะเขาดูทรงแล้วเขาเนี่ยไม่น่าจะแบบเลิกกับแฟนของเขาอะไรเงี้ย ที่คบอยู่ปัจจุบันอะนะคะ ก็สามารถที่จะแบบมาขอคำปรึกษาบี้ได้เหมือนกันนะ แล้วซึ่งบี้ก็มองว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ยังแบบ ใช้คำว่าอะไรอะเห็นเพื่อนบี้พูดกันอะที่เขาบอกว่าเหมือนเหมือนเอาตีนเกี่ยวอะแบบประมาณว่าไม่ยอมให้เราไปไหนอะไม่ยอมปล่อยเราไปแต่ก็ไม่ยอมชัดเจนอยู่ดีอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ มาดู Romantic Angel นะคะ นางฟ้าอยากจะบอกอะไร Pay attention with the red flag to love reconciliation ไม่ว่านะคะ บี้บอกเลยว่าไม่ว่าแบบเราจะออกจากความสัมพันธ์เนี้ยกี่ครั้งอะ สุดท้ายอะคนคนเนี้ยก็จะกลับมาหาเราอยู่ดี บอกเลยคือต่อให้เราแบบ บอกว่าเออเนี่ยเราไม่อยู่แล้วนั่นนี่นู่นอะแต่สุดท้ายแล้วอะเขาคนเนี้ยจะกลับมาหาเราอยู่ดี ดังนั้นสิ่งที่พี่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราแบบไม่อยากไปต่ออะ คือให้เราตัดด้วยตัวเราเอง เพราะว่าคือถ้าเราไม่ใจแข็งอะสุดท้ายอะยังไงเขาก็ไม่ ไม่ไม่ ไม่ตัดเราอยู่ดีอะ เขาไม่ยอมปล่อยเราไปไหนอยู่ดี แต่ว่าเขาก็ไม่แบบ ไม่ชัดเจนกับเราอยู่ดี เพราะว่า deception มันคือการโกหก การหลอกลวง การปิดบัง การทำอะไรลับหลังอยู่ดีอะค่ะ มัน ท้ายที่สุดแล้วอะมันก็ต้องจบ จบที่แบบความไม่ชัดเจนอะถ้าเรารู้สึกว่าเราแบบไม่ ไม่โอเคกับความไม่ชัดเจนอะสุดท้ายมันก็ต้องจบอยู่ดีอะอืม เก็ตที่พี่พูดใช่ปะ ถ้าเรารู้สึกเราไม่ไม่ไม่ชอบความแบบคลุมเครือหรืออะไรสุดท้ายก็ต้องจบอยู่ดี มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้นะคะ พิจิก มังกร มิถุน กัน มีน แล้วก็ธนูค่ะ ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขา ไม่อยากให้คาดหวังมากเกินไป ฉันเป็นของเธอเสมอ การจากลาคงเป็นทางออกที่ดีที่สุด ได้ยินเสียงหัวใจของฉันไหม มันกำลังบอกว่ารักเธอ ฉันรู้สึกผิดและเสียใจจริงๆ ฉันพร้อมแล้ว ฉันคิดถึงอ้อมกอดอันอบอุ่นของเธอ โอเคนะคะทุกคน ใครที่สนใจโปรนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ตอนนี้จัดถึงวันที่สิบสี่นะ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะถึงวันเกิดไหม วันเกิดของบาร์บี้สิ้นเดือนนะคะ แต่ว่าวันนี้ขอจัดครึ่งเดือนก่อน เพราะว่ารู้สึกของแถมใกล้หมดแล้วนะคะ ใครที่สนใจของแถมแล้วก็ สนใจราคาเดิมอยู่นะคะ ยังไม่อัพราคาก็แอดไลน์มานะ รีบๆเลยนะคะ ก่อนวันที่สิบสี่นะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย